ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์การทำนายดวงชะตา ราศีพฤษภ ช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน ในวันที่ 25 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน นั้นดวงชะตาของท่านในสัปดาห์นี้ถือว่า ท่านจะเจออะไรที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาคือการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้น เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ และก็ช่วงสิ้นปีก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้น ในช่วงนี้เป็นต้นไป เริ่มที่จะมีการปรับเปลี่ยน ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้นค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ช่วงปลายปี เริ่มกันตั้งแต่สัปดาห์นี้ ถือว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ท่านนั้น จะได้ในสิ่งที่ท่านรอคอย ในสิ่งที่ท่านต้องการ หลากหลายเรื่องราว ค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นกับท่าน แต่ที่จะเกิดขึ้นในทิศทางที่ดี แต่ในเมื่อดวงชะตาของท่านเดินอยู่ในทิศทางที่ดี ท่านก็ควรที่จะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง จะคิด จะพูด จะทำอะไร ก็ขอให้ท่านพิจารณาให้รอบคอบ ระหว่างบางสิ่งบางอย่างที่รีบตัดสินใจ รีบพูด รีบกระทำ ค่อนข้างที่จะเกิดผลเสีย ก็จะมีเกิดขึ้นให้ท่านเช่นกัน ดวงชะตาของราศีพฤษภในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน ในช่วงนี้ท่านมีดวงเหนือดวง เป็นช่วงเวลาที่ดีพิเศษสุดสำหรับดวงชะตา และในสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ท่านจะพบเจอกับโอกาสที่ดีเข้ามาหาท่าน หรือรวมไปถึงการที่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับสิ่งดีๆที่ท่านรอคอย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว เรื่องการงาน เรื่องสัปดาห์นี้ หากท่านหาเงินได้จากความสามารถของตัวท่าน หาเงินได้จากวิชาของตัวท่านเอง หากมองย้อนกลับไป ก็ต้องขอชื่นชม ชาวราศีพฤษภทุกๆท่าน ถึงแม้ในช่วงที่ผ่านมา ท่านจะเจอ จะผ่านมรสุมต่างๆ นานา ล้มลุกคลุกคลาน หนักฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาเยอะ แต่รู้จักกับคนที่จริงใจ และคนที่หวังดี หรือแม้แต่ท่านก็ได้ ใครบางคนออกจากชีวิต ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ท่านได้พบได้เจอมา และในช่วงสัปดาห์นี้ ดูเหมือนว่าชาวราศีพฤษภท่านจะพบเจอกับกัลยาณมิตร จะปรากฏตัวมาช่วยเหลือท่านในหลากหลายรูปแบบ เป็นคนที่หวังดี เป็นคนที่เคยมองข้ามมาก่อน มีเกณฑ์ที่เขาเหล่านั้นจะเข้ามาเสริม เข้ามาช่วยเหลือท่าน ในแก้ไขปัญหาที่ท่านนั้นติดขัด ที่ท่านนั้นหนักอกหนักใจอยู่บ้าง ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ที่ท่านจะได้กัลยาณมิตรเพิ่ม และในช่วงถัดจากนี้ไป ในสัปดาห์นี้ ดูเหมือนว่าชาวราศีพฤษภท่านจะมีงาน จะมีออเดอร์ เกี่ยวกับงานของท่านค่อนข้างที่จะมาก เป็นพิเศษ ก็ขอให้ทำงานด้วยความรอบคอบ ระมัดระวัง การที่ท่านทำงานแบบที่ท่านเคยทำแบบเคยชิน ระวังความเคยชิน จะทำให้เกิดผิดพลาดได้ ก็มีบ้าง มีปัญหาบ้าง บางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้น เป็นบททดสอบให้ท่าน คิดให้ทันแก้ไข ก็ขอให้ท่านใช้ความรอบคอบ ระมัดระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้น และในช่วงสัปดาห์นี้ ชาวราศีพฤษภตัวท่านค่อนข้างที่จะพบปะผู้คนมากมาย มากหน้าหลายตา เกี่ยวกับการงาน ท่านนั้นระมัดระวังเรื่องอารมณ์ คำพูดคำจาของท่านให้ดี บางครั้งท่านอาจจะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้ท่านนั้นหัวร้อน ทำให้ท่านนั้นรู้สึกโมโห การกดดัน ท่านต้องควบคุมตัวเองให้ได้ เชื่อว่าหากท่านควบคุมตัวเองได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีตามมาค่ะ และในสัปดาห์นี้ เกณฑ์ที่ชาวราศีพฤษภต้องมีการเดินทางเกี่ยวกับการงานของท่านบ่อยครั้งและค่อนข้างที่จะไกล ก็ขอให้ท่านพักผ่อนให้เพียงพอ และ ท่านควรตรวจข้าวของเครื่องใช้ทรัพย์สินของท่าน รวมไปถึงเอกสารสิ่งสำคัญต่างๆ ที่ต้องใช้ในการประชุม ในการทำงาน ขอให้ท่านระมัดระวัง มีเกณฑ์ที่จะตกหล่น หรือสูญหายได้ หากท่านมีความรอบคอบ ตรวจเช็คอยู่ตลอดเวลา เชื่อว่าจุดนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นกับท่าน สำหรับชาวราศีพฤษภดวงชะตาในสัปดาห์นี้ ถือว่าจะได้เงินจากรายได้ประจำเกิดขึ้น และตัวท่านนั้น ยังคงมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เงินพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเงินจากอาชีพเสริม อาชีพสำรอง งานอดิเรกต่างๆ ในสัปดาห์นี้ดูเหมือนหลายสิ่งหลายอย่าง ค่อนข้างที่จะทำเอง ทำทอง ทำงานทำทองให้กับท่าน มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เงินได้ทอง จากอาชีพเสริม อาชีพสำรองของท่าน รวมในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะมีเข้ามามากมาย กว่าที่จะมีรายได้ออกไปแต่สำหรับรายจ่ายที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับท่านชาวราศีพฤษภท่านจะพบเจอกับรายจ่ายที่วางแผนไว้ล่วงหน้าไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงยานพาหนะต่างๆและยังคงรวมไปถึงการซ่อมแซมที่พักอาศัยอาจจะเกิดขึ้นกับท่านก็มีเกณฑ์ที่ท่านจะต้องควักออกไป แต่ก็จะไม่ทำให้การเงินของท่านนั้นติดขัดไม่ทำให้การเงินของท่านนั้นเกิดปัญหาและในสัปดาห์นี้ไม่ว่าจะข้าวของของใช้รวมไปถึงของสะสมต่างๆนานาจะมีคนสนใจจะมีคนเข้ามาสอบถามอยากจะซื้ออยากจะเปลี่ยนแลกเปลี่ยนมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้ติดวิวปิดจ็อบมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เงินในส่วนนี้เพิ่มเติมเข้ามาค่ะ ก็ถือว่าการปิดจ็อบปิดดีลมีการติดต่อการค้าขายก็ถือว่าท่านจะได้เงินในส่วนนี้เข้ามาหมุนเวียนภายในสำหรับเรื่องความรักชาวราศีพฤษภต้องบอกว่าอะไรที่ค่อนข้างที่จะเข้ามาเข้าทางให้ท่านนั้นรวมไปถึงในตอนนี้ ค่อนข้างที่จะเนื้อหอมที่หนในก็จะพบเจอกับรอยยิ้มพบเจอกับคนที่อยากจะเข้ามาใกล้ก็ต้องบอกเลยว่าหากท่านเป็นคนโสดก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆที่ท่านจะมีความสุขสนุกสนานและถ้าหากท่านมีครอบครัวอยู่แล้วก็ขอให้ท่านระมัดระวังตรงจุดนี้ให้ดีมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะเผลอมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะรวมตัวอาจจะสร้างปัญหาได้ ขอให้ท่านระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับคนใกล้หรือแม้การวางตัวขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีระวังความใกล้ชิดที่มากเกินไป หรือแม้แต่ตัวท่านยังคงต้องระวังการพูดการจ่ายให้ดีมีเกณฑ์ที่จะเข้าใจผิดกับสามีภรรยาได้ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ให้ดีค่ะหากเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วถือว่าจะลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่อย่างแน่นอนก็ขอให้ชาวราศีพฤษภให้ความสำคัญกับข้อนี้ให้ดีและสิ่งที่ โค้งสุดท้ายสัปดาห์นี้ สัปดาห์สุดท้ายของชาวราศีพฤษภท่านต้องระมัดระวังสิ่งแรกท่านต้องระมัดระวังความคิดคำพูดการกระทำที่เกิดขึ้นแบบวูบวามเกิดขึ้นแบบที่ไม่ได้ไตร่ตรอง ต้องระวังให้ดีมีเกณฑ์ที่จะนำพาสู่ตัวท่านหรือแม้แต่จะทำให้อะไรที่ดีอยู่นั้นเกิดปัญหาเกิดสะดุดติดขัดได้ในทันทีไม่ว่าจะด้วยคำพูดคำจากับคนในครอบครัวหรือแม้แต่คำพูดคำจาเกี่ยวกับการงานหัวหน้างานลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาท่านต้องระมัดระวังความคิดที่วูบวามนี่ก็คือการเตือนให้ท่านนั้นได้รับรู้ แต่นี่ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคล ไม่ใช่เจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง หากท่านนั้นมีการระมัดระวัง ท่านนั้น จะไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ และอย่าลืมพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ ด้วยให้ท่านนั้นดวงชะตาของท่านเปิด การเงินการงานเปิด ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายนี้ ขอให้ท่านผู้ฟัง ชาวราศีพฤษภทุกท่าน ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข สำหรับวันนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ